สวัสดีครับ
ได้
FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับผม ครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับก็เดินทางมา หลังจากผลรัฐบาลไทยออกไปครับพี่น้องครับเราก็มาตำเล่า แนวทาง ข่าวโค้ง วันที่ 17 เนาะ
17
17 กันยายน 2568 พี่น้องท่านใดโชคมาแน่เนาะรัฐบาลไทยก็ได้
17 กันยายน
สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีเนาะ FC พี่น้องที่ติดตาม
ครับผม
ตัวเลขก็คือว่าหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะ
แม่น
บ่ว่าแต่ลาวบ่ว่าแต่ไทยก็ขอโทษ FC พี่น้องหลายๆเด้อทุกท่านทุกคนที่เข้ารับชม
แต่ว่า ไทยก็ว่าฟันธง57เนาะ
ว่า57มันออก58เนาะ
อ๋อ
ก็คือว่าหลุดไปพลาดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
เพราะ ครับเพราะเลข
เพราะว่าผมเองก็อยากมันเข้าอยู่ดอกแต่มันก็ หลุดไปเนาะ
ตามที่ตามพ่อเดือนมานี่ เลขสมบัติสิขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งตลอดเด้
ขึ้นแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งตลอด
แทบทุกงวดนะครับ
ครับแบบงวดยังว่าก็เลยว่าโอ้เป็นจะได้เนาะ
ครับ
มันเข้าตรงๆนะให้
มื้อนี้
FC ให้พี่น้องเพิ่นได้
แม่น
มีใส่มีซอยในว่ามีอยู่มีกินในจะเห็นใจอยู่
มื้อนี้เราก็ มาตามแนวทาง เป็นบ้านเนาะตำเล่าของโค้ง
ก็
วันที่ 17 กันยายน 2568 พ่อเดือนที่มีแนวทางอย่างไรนะครับมื้อนี้เว้าสู่
แกมื้อนี้ตัวก็จะขอจุดธูปคือเก่าแล้วล่ะ
ถูกเนาะ
ธูปตายายมื้อนี้ก็ถือว่า สิขอแก้มืออีกก่อน
ขอแก้มือเนาะ
ขอแก้มือวันพุธนี่ก่อน
มันก็มีหลุดมีพลาดเป็นเรื่องปกติเนาะ
มันก็หลุดในพลาดแน่เนาะเฮาก็จักสิว่าจังใด
เฮาก็เน้นย้ำมี บางท่านก็คอมเมนต์มาเลยว่า เฮ้ย
บ่เข้าเนาะ
สมมุติว่าเขามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะพ่อเดือนเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
บ่เข้าก็ จักผมก็สิว่าไหนผมก็อยากให้มันเข้าอยู่ดอกผมก็บ่สามารถสิฮู้ได้เนาะ
ว่าเลขสิออกตัวใด
FC
แต่ผู้ฟังผู้หยังก็น่าสิรู้เนาะว่า
พี่น้อง แม่น
เป็นแค่แนวทางเท่านั้น
เป็นเพียงแนวทางเฮามักกะจงคอยตาม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
แม่น
ครับผมเอา
มัก เอาไปสิขอสู่ไปนำกันอีก
ครับผม
เพื่อมีโชคลาภนำกัน
ผมว่าก็สามงวดหรอกนะ
3งวดละ
<laughs> เอาพี่น้องครับตามต่อครับพี่น้องครับกับบรรยากาศ ยามค่ำๆครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะขอโชคลาภจุดธูปมงคลจุดธูปเทียนไส้
ไปได้บ่เนาะนี่เนาะ
เสียงท้ายขอครับ ปู่ย่าตายายนะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ บ่อันนี้ก็ได้ไม่ต้องถ่ายก็ได้ผมต้องจุดธูปค่อยถ่ายเอา มันจริงๆบ่โดน เทียนใหม่มาขึ้นจุดมาขึ้นอย่างนี้
พี่น้องครับตามต่อพี่น้องครับ โอ้ยาตายายเอ้ยให้ก็หลายงวดแล้วได้นี่
3-4 งวดมาแล้วเนาะ4 งวด5 งวดมาแล้วล่ะน้อง FC ก็หมดลายแล้วล่ะ เห็นใจอยู่สงสารอยู่
จังไดก็ขอให้ไปเบิ่งไปแย่งแน่เนาะมื้อวันที่17มื้อเนาะ
ไปเบิ่งให้แน่เด้อมื้ออื่นนี่จังได๋ก็ขอให้ปังๆแน่
แก้มือแหน่ ครับ
สักงวดเนาะ
ว่าเราก็อยากให้เขาได้ทุกงวดทุก
ให้เขาทุกงวดล่ะ แต่ว่ามันก็
ครับ อาจหลุดไปจักสิเฮ็ดจั่งใดว่าจั่งใดเนาะ
มันหลุดมันพลาดไปเนาะก็ว่ากันเถอะ
ครับ
สาธุเอ้ยยานเป็นผู้ปฏิบัติสงฆ์บิดามารดา ญาตายาย สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุสาธุสาธุคุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนก็ดีตลอดทั้งเทวดาประจำกาย บิดามารดาหรือว่า บารมีเนาะเจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองก็ดี ขอจงมาดลบันดาล ทานพรหรือว่าโชคลาภให้กับพี่น้องให้กับ FC ผู้ขายเองพ่อเดือนก็สิขอโชคขอลาภขอเลขเด็ด เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่17นี่ กันยายน 2568 ขอบารมี บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรก็ดีตลอดทั้งเทวดาประจำกาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบ้านเจ้าเฮือนก็ดี จงดลบันดาลได้ก็ขอให้เขาปังๆในงวดนี้ขอบารมีปู่ย่าหรือว่า เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ก็จงดลบันดาล ให้ฮู้แจ้งเป็นจริงให้ฮู้ให้เห็นในธูปมงคลเด้อมื้อนี้ก็ขอเสี่ยงโชคอยู่ธูปมงคล เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่17คือมื้ออื่น จังใดก็ขอให้ไปเบิ่งไปเหลียวให้แน่ไปจับใส่ให้พี่น้องให้ FC ได้ มีใส่มีสอยหรือว่ามีอยู่มีกินเนาะจะได้มีเงินมีทองไปสร้างน้ำทำบุญก็ขอ บารมีทุกๆพระองค์จงเป็นบันดาลเด้อ ขอให้ฮู้แจ้งเป็นจริง ในธูปมงคลเรื่องนี้ล่ะ สาธุสาธุสาธุเด้อ มารดาครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองขอบารมี จงมาดลบันดาลหรือว่ามาโชคให้โชคให้ลาภแก่ผู้ข้าตลอดทั้ง FC พี่น้องผู้ที่ติดตาม รับชมก็ขอให้ ประทานพรหรือว่าเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงาน ให้ผู้ข้าเราตลอด FC พี่น้องเราได้มีอยู่มีกิน มีซอยในเด้อขอเพิ่งบารมีขอมื้อนี้ก็จะมาขอเลขเด็ดลาวพัฒนาข้ามโขง ในวันที่17ก็คือวันพุธที่17มื้ออื่นขอบารมีคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายก็ดี เจ้าบ้านเจ้าเฮือนก็ดีจงดลบันดาล3โต2โตเด้อสาธุขอให้ตรงๆปังๆเฮงๆนะ ถูกมงคลละเมนล่ะสิได้ตัวใดก็ขอให้แจ้งเป็นจริง ได้หรอกเนาะ
เอาก่อนนี้ เลขตัวให้พ่อเดือนพ่อฟ้า FC นี่จักหน่อย
ป่าจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ
พ่อฟ้าเป็นจังได
ก็เลยก็มันหลุดมาหลายกว่าเนาะ FC พี่น้องก็บางท่านบางคนเพิ่นก็ยังให้กำลังใจอยู่
ครับ
มันก็ถือว่ามันก็มีหลุดมีพลาดบางคนก็เข้าใจอยู่เนาะ
ครับ
แนวทางโชคลาภก็ แต่ละสำนักก็บ่แม่นว่าสิเข้าหมดทุกสำนักดอกมันก็มีหลุดมีพลาดกันทุกคนนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะ
มุ้ยไปหูดอกเนาะ
บ่มีไผฮู้ผมเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด
แต่เฮาก็ทำเป็นแนวทาง
ให้ FC ก็เฮ็ดไปเพื่อเป็นเพียงแนวทางให้ FC ให้พี่น้องเฮาได้ มักก็จังค่อยตามหรือว่า บ่มักเฮาก็เบิ่งไปก็บ่เป็นหยัง
เพื่อนก็ได้เนาะ
เพื่อความเพลิดเพลินไปก็ได้ เฮาบ่ต้องไปซีเรียสดอก
ครับ
ถือว่าถ้าเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องตามบ่ต้องลงทุนนะ
ครับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานก็ได้
เบิ่งเพื่อความสนุกสนานแต่ละ อาจารย์เพิ่นให้ก็เฮาก็เบิ่งอันอาจารย์ใดเฮามักเฮาจังค่อยซื้อมาบ่มัก
ครับตรงกับความฝันตรงกับ
ตรงกับความฝันในทะเบียนรถแน่อีหยังแน่ก็เฮาก็จังค่อยตามเอา
ครับ
บาท2บาทลงทุนเนาะ
เอาไปลุ้นเลขธูปด้วยกันเนาะ
ก็ขอโทษหลายๆที่มันหลุดและพลาดไปก็
ผม
สู้ไปนำกันให้กำลังใจกันไป
ครับพี่น้องครับลุ้นตัวเลขไปเลยให้กันครับพี่น้องครับ ว่าสิเข้าตัวใดเนาะปู่ย่าตายายตาตัวเด้ หลายงวดแล้วเด้นี่
โอ้ยเนี่ยตัวนี้
หัวสีออกมาแล้ว
นั่นละนั่นละ
เห็นชัดเจนไหม
ครับ แค่นี้เขาให้เขาตรงนี้เรื่องพอเดือนเนาะ
โอ้ยขอแต่จักงวดเลยขอให้เขาตรงๆหน่อยเถอะสักงวด
ปู่ย่าตายาย
ซื้อเลข85 86ซื้อหมด86 59ซื้อหมด เนาะโอ้ อีก หลุดพลาดอ๋อโอ้
สี่แล้วตัวเลขสี่
สี่แล้วตอนนี้ มีสิทธิ์อยู่
สี่ชัดเจน
งามอยู่ในพะเนี่ย สี่มา ความจะออกตามไทยตัวหนึ่ง
แต่ปกติ ลดอย่างละเต็มเลยเนาะ
เนาะขึ้นแต้มลงแต้มตลอดเลยทุกเขียวเลย
ทุกเที่ยวเลยเนาะ ทุกเที่ยวทุกรอบเลยจะได้ ถ้าบ่ขึ้นสูงก็ลงต่ำขนาดนี้
แม่น
แม่น
ไม่ว่าส่วนมากมันสิ
ใน วันพุธนี่จะได้กับปู่ย่าตายายก็ ไปเบิ่งไปเยี่ยงให้ในลูกหลานในเด้อ
ให้ตรงๆเลยเด้ อ ตลอดร้านพี่น้องก็หมดหลายแล้วเด้อบ่มี
ให้เขาสามตัว ชัดๆแตกสามตัวตรงให้ถูกเล่มนี้เด้อ
แม่น
แต่ปกติมันก็มีรถมีพลาดเป็นเรื่องปกติเนาะแต่เฮาบ่อยากให้หลุดหรอก
มันก็เป็นเรื่อง แต่ว่าก็บ่อยากให้มันหลุดมันพลาดดอกเนาะเพราะว่าก็
ครับ พลาดให้พลาดน้อยที่สุด
สงสาร FC พี่น้องเพิ่นนั่นล่ะผู้เพิ่นติดตามหรือว่าการรับชมเพิ่นก็ ตั้งความหวังเนาะมีความหวังก็อยากเป็นได้โชคได้ลาภมาล่ะ
ครับ
แต่หากมันก็พลาดมันก็หลุดไปขอโทษ FC พี่น้องหลายๆนะ
<laughs> ไม่ว่าผู้เฮ็ดคลิปเป็นหยังก็อยากให้เขาทุกงวดทุกงวดเลย
ผู้เฮ็ดคลิปก็ตามให้ตลอดแล้วเนาะก็อยากมันได้อยากมันเข้านั่นล่ะ
อยากให้เขาทุกงวดทุกงวดเลยเด้
ให้พี่น้องให้ FC เฮาได้
แม่นครับ
มีอยู่มีกินแน่ พยายามจน
พวกเขาน้อยก็ให้ได้เขาหลายๆกันนะยังดีเนาะ
แม่น
เอ้าโอ้เราจะให้ชัดเจนแล้ว คือบ่คือมื้อใดมื้อนั้นต้องจุดธูปสองเล่มนะสองรอบเนาะ
สองเทื่อสองรอบเนาะ
เพิ่นลองใจเฮาซื่อๆบ่ยังอยู่
รอบนี้
มันแบบ
แม่น มันมีความอดทนบ่ได้ว่าที่เนาะ
ครับ
ปู่เอ้ยอย่าลองเถอะ
เมตตาและสงสารนี่เด้อ คุณย่าตายายเอ้ย จะได้โดนได้ถือได้ เงินได้ต้องไปสร้างน้ำทำบุญต่อ
แม่น
เนาะ
แบ่งปันกันไปเนาะ
ครับ แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองคำมาเข้าฝันคือบอกว่า58เนาะ
โอ้ยยังว่าเต็มเดียวนึงเนาะ
มันไปว่า 57วงกลมเม็ดเดียวเลยครับพี่น้องครับ 57
เม็ดเดียวเลยโอ้ย
รัฐบาลไทยเฮานะพี่น้องครับ
ออก 58ขึ้นไปเต็มหนึ่งเนาะ
เอา เพิ่นสิมาให้ เปิดบ้านมื้อนี้ล่ะ
เพื่อนบ้านนี่บ่
โอ้มื้อวันที่17 มื้อนี้ล่ะ
มื้ออื่นนี่ วันพุธนี่เนาะ
ครับ วิธีเรียกไงแล้วเขา เต็มเลย
เนาะ
46เพิ่น
บ่ โอ้ มันอยู่สั่น มันตัว46เนาะ
เบิ้งในแฟนเพจวิธีเรียบง่ายนะครับ เขาตุ้มเต็มเต็มเลยครับ46
เบิ่งบ่เป็นแล้วขอไปเนาะ
รุ่นหนึ่งแมน46มาบ่อน
นั่น
เออ
บ่แน่46 49เนาะ
58กับ64
เดิน มาตัวใด เพิ่นบ้านงวดนี้
นี่ ผมก็มักแต่โตเก่าๆแล้วผม
40บ่48มั้ง ยังล่ะ ยังล่ะพี่น้องดังแป๊กแป๊กแป๊กไหม
ดูดิ
โอ้ยตายายเพิ่นมาบอก
มา
เขาแล้วเขาแล้วเพิ่นน่ะ
เขาเลยว่าบ่
แม่นแป๊กแป๊กแป๊กเลยเออมาของ
มาเคาะเนาะ เคาะอันนี้ก็ถาม
โน่
ทางเฮียนนั่น
โอ้
แปลกแปลกสองเทื่อเนาะ
สองเทื่อ จังได๋บ่เข้าสองตัวก็เข้าสามตัวละ
แม่น แปดที่น่ะเนาะ
มันก็ถึงขั้นมันหยุดนี่แหม
ทำไมมันดำเลย
ไปทำตัวใด มีคนไปศูนย์ แปดอีหลีแล้วนะ
ไม่นกดำเลย
<laughs> ตัวอะไรเนาะ
มาอะไรนั่นห้องบาทเลย เอาอีกแล้ว
บ่มันก็ขาวละ มันเป็นจังซั่นเลยบ่
จุดพอถ่ายคลิปคือออกดีที่แน่เนาะประเด็นเนาะ ยามจุดแล้วบ่ออกคลิปเขาดีตลอดได้ไหม
เข้ามาตลอดเนาะ
แม่น
สี่ห้างวดซ้อนเลยเด้
มันอยากให้ได้ผู้เดียวบ่
โอ้คนผู้เดียวมันบ่ได้มันก็ต้องแบ่งปันกันนะแม่เนาะ
ได้ก็ให้ FC ได้นำได้ไหม ครับต้องแบ่งปัน
เออเรือเป็นสะพานบุญไปให้พี่น้องเฮาได้
ครับ
มีอยู่มีกินมีสุขมีลาภนำกัน
อ๋อตัวที่สองเป็นอีหยังเนาะว่าตัวนี้เนาะ
เป็นจังซั่น
8ตัวนี้ ตึบเลย
เอาเป็นจังซั่นเนาะนั่นเลย
ใส่ไปสองตัว ตัวที่สอง ตึบดำไปเลย
ปิดไว้เลยเนาะ
ดี มื้อนี้ก็ถือว่าไม่สายอยู่ อะไรก็
บอกเลย เหลือเยอะประมาณ
เป็นอีหยังเนาะ ญาตายายเอ้ย ร้านก็ ยังปึกอยู่เด้ นี่ต้อง
มืดไปบอกเลยเนาะ
แม่น
ทำไมมืดอย่างนั้นนะ แปดปะ มันกลมๆสองอันอ่ะ
ต้องขอ8นั่นนะ
แปดอ่ะ
ต้องมาลุ้นตัวที่สาม
รุ่นมันตัวที่3คน8ตัวหางมันมืดว่า
ไม่ซาเนาะ
ไม่ทราบ
เอาตรงๆเลย จักสามงวดติดต่อเนาะพอเดือนเนาะ
เขาสามารถติดต่อกับใครอยู่ได้เนาะพอได้อันนี้เนี่ย
ครับ พี่น้องจังได๋ก็พิจารณาเด้อ พี่น้องมักพี่น้องก็จัด แม่นบ่
แม่น
ถ้าบ่มักก็ผ่านนี้เนาะ
เดินผ่านไป
ครับ
ก็บ่เป็นหยังให้กำลังใจกันไป
เพราะ เงินอยู่ในถุงนี้
ของพี่น้องเนาะ
พี่น้องของพี่น้อง
สิซื้อหรือบ่ซื้อก็อยู่กับพี่น้องนั่นล่ะ
แม่นพิจารณาเบิ่งเด้อ
พิจารณาเบิ่ง มักก็จังค่อยตามบ่มักก็เลื่อนผ่านไป
ครับแม่น เฮาก็พยายามอยากให้เขาทุกงวดนั่นล่ะ
แม่น
แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเข้าตัวใดแม่นบ่
แม่น
ครับ
พี่น้องเบิ่งไป
แต่ก็สิพยายามให้มันลดน้อยที่สุด
แม่นให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะตัวเลขก็ได้พยายามสิหาให้มัน
เนาะ ขอ
เหลือน้อยลงมาตอนงวดนี้ก็ โอ้ย8อันนั้น8ละ
ตัวที่สามไม่ต้องยังบ่เดือนว่า
6
ตัวที่สาม
ผมเป็น ตรงกลางเป็น3กันเลยนะแปลกันเลย เป็น3กันเลยว่า มันตัวเลข3มันจะเป็นตัวหนาเนี่ยเติมเนี่ยมันดีๆเด้48ก็ได้43ก็ได้481มากเลย
ผมก็สิวางซั่นน่ะล่ะ มัน ทรงหนึ่งอยู่เลยเนาะ
แม่น
วางตรงมันลงมาเลยนะ
ปริศนาอีกแล้วเนาะ คือว่า พอเปได้อยู่แล้วมั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ตามนี้ละตามนี้เลยล่ะ
พอมีแต่เขียนเงินแต่เขียนต้องเอิ้น บอกเก่าไปเบิดเนาะ
เพิ่นให้เพิ่นมาบอกมาให้โชคให้ลาภในเถาะว่าบารมีเพิ่นขอ ให้เพิ่นมาซอย
แม่นหนึ่ง
ศูนย์มาเตือนนะเจ้านะ บ่แม่น2แล้วเนาะ พี่น้อง เห็นเป็นตัวใดเนาะ
ไม่รู้ รู้รู้กับเก่า
บ่นะ
เดือนว่าไงครับ
ว่าศูนย์นั้นหลายกว่านะ ศูนย์ที่หลายกว่าคิดว่านะ
หลายเนาะ 1 10 0 480เนาะ
แต่เพราะนั้นตัว มันสามตัวนะ
489เนาะ
489
ผมมักเข้าแล้วไง
บ่เลยสิเป็นเก่าแต่ว่าบ่แม่นนะ เก่าหัวมันสิบ่
บอกเราหลายเงี้ยวัน
เออบ่หลายยาวปานใด ตัวนี้หัวมันใหญ่เลยนะ
อาจจะเป็นศูนย์บ่
ผมก็ว่าศูนย์นั่นแหละ เลขมีส่ำนี้นะบ่ต้องเอาหลายดอก
ถูกเปิดไมค์เลยเนาะ
ถูกเปิดไมค์
สดๆเลย
ลูกนี่ตามปกติก็มื้อนั้นซื้อมารอบแรกก็เข้าเลยได้ล่ะ
อย่าทันบ่ฟังเบิ่งก่อน
นี่เขียนก่อน
เขียน
เขียนแต่4ไว้ก่อน
คงเป็น6แล้วล่ะ ไม่ศูนย์ละ
งาม
มันเป็นศูนย์บ่
6น่าจะเป็น6ครับ
6เรียบร้อย6 100%เลย
แม่น486ครับโอ้งามเนี่ย486 489เออ งามยัง48
รอมาเดือนสรุปนะครับ
48 46 86ครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอให้พ่อเดือนสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึงครับพี่น้องครับถือว่าสวยงามแม่ครับพี่น้องครับ
9 8 9ก็คืออยู่
เอา เดี๋ยวให้พ่อเดือนไล่ไหมไล่อีกเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลยเนาะ486นี่
ครับตัวทูบได้3ตัวนี่486
486
ครับ
แล้วก็มาจับคู่ให้ก็คือ 48ตัวนี้กับตัวนี้46ตัวนี้กับตัวนี้
ครับ ครับ
แล้วก็86ตัวท้าย2ตัวนี่เนาะ
คือว่าตัดให้ครบสมบูรณ์แบบ
ตัดให้หมดทุกตัวแล้วส่วนนี้ก็คือ489นี่ ย่าน6ตัวนี้มันกลับหัวขึ้นเป็น9นะก็เลยเขียน489ให้นำก็ตัดให้ก็คือ49แล้วก็89ตัวนี้กับตัวนี้ เพราะว่า48ก็คือบ่ต้องเอามันก็ถือว่าครบสมบูรณ์
ครับ ทำเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเดือนเนาะ
เป็นเพียงแนวทางให้เด้อพี่น้องเอ้ย ผมเองก็บ่สามารถจะฮู้ได้ดอกครับพี่น้องมักก็จังค่อยตามจังค่อย
ครับ
นี่บ่มักก็เลื่อนผ่านไปเบิ่งไปเพื่อความเพลิดเพลินไป
ครับ เดี๋ยว
บ่ได้ว่ากันดอก
สุดท้ายนี้ให้พ่อเดือน นี่นะครับ
ครับก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องเนาะ
ที่บ่เคยทิมกัน
ที่บ่เคยทิ้งกันให้กำลังใจมาโดยตลอด
ครับ
ก็ถือว่าแนวทางก็ มันก็หลุดมากก็หลายรอบอยู่ก็ถือว่าขอโทษขออภัย
ครับ
FC พี่น้องหลายๆมันได้หลุดได้พลาดไปผมเองก็
ครับ
เข้าทุกงวดนั่นล่ะ
ครับ
แต่มันก็หลุดไปพลาดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มา หาแนวทางให้คือเก่านั่นล่ะเพื่อว่า อาศัยบุญบารมีปู่ย่าหรือว่าเพิ่นสิ สักมื้อหนึงเพิ่นคงสิให้โชคให้ลาภว่าคิดว่า
ครับ
แต่ขอให้ FC พี่น้องติดตามก็จง นำไปพิจารณาหรือว่าใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการเบิ่งหรือว่าการรับชม เอาก็เฮ็ดเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ
ครับ
บ่สนับสนุนเล่นการพนัน
ครับ
แล้วก็จังค่อยมักจังค่อยตามบ่มักก็ค่อยเลื่อนผ่านไปก็บ่เป็นหยัง
เลื่อนฟังไหม
ครับกดแชร์ก่อนจะค่อยเลื่อนผ่าน
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนำแน่เด้อแล้วก่อนจะเลื่อนผ่านก็ได้
เอา
ครับผม
ตัวเลข ช่วยอีกรอบนึง
ก็ขอให้ปังๆเฮงๆสาธุสาธุ
สาธุ
แคปเด้อพี่น้องแคปเลยเด้อแคปเลยเด้อครับพี่น้องแคปแคปแคป แคปคอยเฮงปังๆสาธุสาธุ